เป็ดเชิญยิ้มและโน้ตเชิญยิ้มนำทีมศิลปินตลกและตัวแทนเด็กๆ The Comedian ปี หนึ่ง และปี สอง ร่วมทำบุญรำลึก หนึ่งร้อย ปีป่าต๊อกสวงทรัพย์สำรวย ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นครูแห่งวงการตลกค่ะ แม้ป่าต๊อกจะจากไปกว่า สิบสอง ปีแล้ว แต่ทุกคนก็ยังคงนึกถึงความสามารถและคำสอนของป่าต๊อก และยังปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่ที่ใจรักเส้นทางตลกอาชีพ ยึดป่าต๊อกเป็นครูค่ะ
พอดีปีนี้ครบร้อยปีนะครับก็ก็เลยอยากจะทำอะไรให้กับพ่อนะฮะจริงๆอะพ่อเกิดวันที่หนึ่งเมษาแล้วพอดีเราติดภารกิจกันแล้วก็แข่งประกวด The Comedian อยู่ก็ยุ่งอยู่เรื่องเรื่องโชว์ของเด็กอยู่ก็เลยคิดว่าวันนี้ยัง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 ทันอยู่จะทำให้พ่อก็เลย
ก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตพ่อพูดว่าเฮ้ยพวกลูกๆพ่อเนี่ยอายุป่านนี้แล้ว วิชาตลกพ่อยังเรียนไม่จบเลยลูกดังนั้นถ้าพ่อเป็นอะไรไปพวกเองช่วยเรียนแล้วก็สอนคนต่อๆไปนี่คำของพ่อ
พ่อนี่อยู่ในใจเราตลอดนะฮะเพราะว่าจะทำบุญทำอะไรพี่เป็ดจะทำบุญอะไรก็ต้อง อุทิศส่วนกุศลให้ตลอดไม่เคยลืมครับเพราะเป็นพ่อของพวกเราครูบาอาจารย์ของพวกเราครับอยากจะบอกป๋าว่าเออจะเอาไอ้สุเทพไปใช้ก็ได้
มันยังว่างอยู่ใช่ไหม
ไม่ว่างครับงานแน่นไปหมด
งานแน่น
สำหรับโรงเรียน The Comedian Thailand สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้บรรดาครูโดยเฉพาะโน้ตเชิญยิ้ม เสียน้ำตากันอีกรอบ หลังจากตาล ซี ห้า ไม่ได้ไปต่อกับการโชว์ในโจทย์โขนสด ซึ่งเหล่า The Comedian ทุกคนก็เต็มที่และทำได้ดี จนเป็ดและโน้ตเชิญยิ้มอดชมไม่ได้ค่ะ
ทึ่งในความสามารถความตั้งใจของเด็กคือเด็กมีความตั้งใจมากแล้วก็อาทิตย์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ชิงชนะเลิศแล้วอยากให้ทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆชุดนี้เด็กเหล่านี้แหละจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างสง่างามมาก
ใครจะเป็น The Comedian Thailand ปี สอง ห้ามพลาดรอบตัดสิน วันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เป็น